ครับแล้วตอนนี้เราก็มาถึงหน้างานที่ บ้านโคกละกา มาติดฟิล์มกรองแสงให้กับเอ่อ All New Shape นะครับสองคัน แล้วก็เดี๋ยวมีมาเพิ่มอีกหนึ่งคัน เดี๋ยวมาดูหน้างานครับ สังหารโดยช่างนิวครับ ฟิล์มเป็นฟิล์มซิ่งเขียวใสครับ คันนู้นอีกคันหนึ่งนะครับ
ยังไงเราต้องไปต่อ
ครับแล้วตอนนี้เราก็ได้ทำการติดตั้งฟิล์มให้กับรถทั้งสามคันเสร็จเรียบร้อยครับ เอาเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็นไง ครับและถ้าหากเพื่อนๆสนใจติดตั้งฟิล์มกรองแสงดีๆแบบนี้อย่าลืมติดต่อเข้ามาได้ครับที่ แอดไลน์ แอส ไอ ซี อาร์ เค Film Cool ครับร้านฟิล์มกรองแสงและกระจกรถยนต์ CRK Film cool อีกหนึ่งช่องทางครับ YouTube Channel ครับ ขบวนการต่อต้านแดดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับขอบคุณครับ